ทำดีได้ดี easy life ทำดีทำง่ายแค่ใจอยากทำ
สะพานที่เราเดินกำลังจะเดินขึ้นน่ะเห็นไหมฮะนี่คือเปรียบเหมือนวงจรชีวิตของคนเราน้ำก็คือวัฏสงสารพญานาคทั้งสองตนนะครับได้ใช้กล้ามเนื้อสังเกตไหมให้เป็นกล้ามเนื้อน่ะ
ค่ะ
ทั้งสองตนหอบรัดอุ้มเอาวิหารเทพลอยขึ้นสู่เหนือน้ำเซรามิกนี่เราติดด้วยมือนะ
ดูดิ
handmade นะ
เหรอคะ
ทั้งหมดเลยนะฮะ
เป็นงานที่แบบปานีละเอียดอ่อนมากนะคะ
คนที่สร้างที่นี่ก็คือมาจากชาวบ้านทั้งหมดเลย
ค่ะ
ทำไมถึงเสียนช้างช้างเนี่ยนะฮะคือพาหนะของพระอินทร์ซึ่งพระอินทร์เนี่ยท่านจะมีพาหนะของท่านคือช้างเอราวัณ
ช้าง
เสาทั้งหมดเนี่ยเราจะมีเสาทั้งหมด28ต้นเขาเรียกว่าเสาพระชาติจะรวบรวมเรื่องราวอดีตชาติขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้าทั้งหมดนะฮะ547ชาติส่วนหางพญานาคทั้งสองตนมาบรรจบกันพันเป็น3เกลียวศีลสมาธิปัญญา
โอ้ย
นะฮะ ห่อหุ้มลูกแก้วสารพัดนึกของหลวงพ่อไว้นั่นลูกแก้วสารพัดของท่านจริงๆนะ นี่เปรียบเสมือนเราอยู่ใต้น้ำอีกทีหนึ่งนั่นคือโลกใต้บาดาลวงกลมนี้1 2 3 4 5 6 7นี่คือเพชร7สีมณี7แสง จุดนี้นะครับคือตั้งแต่องค์สัมมาสัมพุทธเจ้าท่านเสด็จดับขันธ์ปรินิพพานลัทธิได้แตกแขนงนะฮะเป็น5ลัทธิลัทธิแรกพุทธศาสนาเถรวาทจากเถรวาทแล้วก็มาถึงของจีนมหายานมาถึงญี่ปุ่น
จีน ญี่ปุ่น
เซนพระพุทธศาสนาวัชรยานทั้งหมดทุกลัทธิก็มารวมอยู่ที่นี่ที่เดียวทั้งหมดเลยนะครับพุทธศาสนาเพื่อสันติภาพ ชั้นนี้นะครับเรียกว่าชั้นพระอภิธรรมปิฎกคือภาพนี้มันจะเป็นภาพปริศนาธรรมเป็นเปรียบเสมือนคำสั่งสอนหรือคำเตือนสติ
ต้องถามพี่ชิดอะ
ห้องนี้จะเป็นห้องนั่งสมาธิหรือห้องนั่งวิปัสสนา
สำหรับวันนี้นะคะโอ้โหก็ได้ความรู้มากๆเลยนะคะก็ต้องขอขอบคุณความรู้ดีๆนะคะจากพี่พลแล้วก็พี่จูนค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ครับยินดีครับยินดีครับยินดีครับ
ก็ขออนุโมทนาบุญนะคะกับท่านผู้สร้างผู้มีส่วนร่วมช่างแล้วก็ทุกๆหน่วยงานเลยนะคะ
ใช่เลย และในทุกๆที่นะคะของจังหวัดนครราชสีมาที่เราได้ไปนะคะทุกอย่างที่เราได้เดินทางมาที่นี่นะคะที่นครราชสีมาเราได้มากกว่าที่เรามีแล้วเราได้มากกว่าอะไรทั้งหมดเลยนั่นก็คือหลักคำสอนของพระพุทธเจ้า ใช่ แค่เราเรียนตั้งแต่ประถมตั้งแต่น้อยๆจนถึงมัธยมจนถึงปัจจุบันเนี้ยเราได้เรียนแค่ประวัติคร่าวๆเรายังไม่ได้เข้าใจลึกซึ้ง มาก แต่พอได้มาที่นี่นะได้เยอะมากใช่มันได้เห็นเป็นภาพเลยอย่างเงี้ย
สำหรับช่วงต่อไปนะคะ เราก็จะไปปฏิบัติธรรมค่ะ ส่วนจะเป็นที่ไหนนะคะ รับรองให้ว่าสวยงามติดกับธรรมชาติแน่นอน
ค่ะ ตอนนี้นะคะของเราก็อยู่กันที่ด้านหน้านะคะ ของวัดคลองตะลองนั่นเองค่ะ ก็ตั้งอยู่ที่ตำบลปากช่องนะคะอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมานั่นเองค่ะ
ใช่แล้วค่ะ และที่วัดคลองตะลองแห่งนี้นะคะ ก็มีทางเลือกในการปฏิบัติเนี่ยครอบคลุมถึง 5 สายด้วยกันเยอะมากๆเลยนะคะ อย่างแรกก็จะมีสัมมาอรหังค่ะ อย่างที่2เนี่ยก็จะมีพุทโธนะคะ อย่างที่3เนี่ยก็จะมียุบหนอพองหนอ อย่างที่ 4 ก็อานาปานสตินะคะ และอย่างที่ 5 ก็จะเป็นรูปนามค่ะ ซึ่งคนที่มาปฏิบัติเนี่ยก็สามารถเลือกได้ตามที่ตัวเองปฏิบัติมาเลย
และไฮไลท์ของวัดคลองตะลองนะคะนั่นก็คือการสวดมนต์นะคะค่อนข้างจะใช้ระยะเวลา แต่การสวดมนต์นั้นเขาจะสวดเพื่อตัวเอง ให้ร่างกายของตัวเองแข็งแรง ยิ่งสวดมากเท่าไหร่นะคะ ร่างกายของเรานะคะ ก็จะยิ่งแข็งแรงมากเท่านั้น
เป็นอานิสงส์ของการสวดมนต์เนาะ
ใช่
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทโธโชคดีแต่จริงการสวดมนต์เนี่ยเป็นการปรับ ในร่างกายเราเนี่ยมีน้ำประมาณ 70% พอเราสวดมนต์โมเลกุลในตัวมันจะปรับสมดุล มีนักวิทยาศาสตร์ชาวญี่ปุ่นเขาทำวิจัย ให้พระญี่ปุ่นสวดมนต์ด้วยการเอาน้ำมาตั้งที่ขัน แล้วก็นั่งเพ่งสวดมนต์เนี่ย สวดพุทธคุณธรรมคุณสวดไปประมาณสัก โมเลกุลตอนแรกเอากล้องจุลทรรศน์มาจับดูโมเลกุลในตอนแรกน้ำในขันจะกระจัดกระจาย พอสวดมนต์ไปชั่วโมงหนึ่งเริ่มรวมตัว พอ3 ชั่วโมงรวมตัวเป็นปึกนั้นก็จะมีการสวดมนต์6 โมงถึง6 โมงเช้าทุกคืน
อิติปิโส ภะคะวา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชา
มนุษย์เราอ่ะเกิดมาเพื่อที่จะตาย เกิดมาเพื่อที่จะสั่งสมก็คือฝึกสติ
ก็ดีนะสวดมนต์ข้ามคืนอะไรเงี้ย
สอนให้ปฏิบัติให้ทำเอาเอง ถ้าอยากได้บุญก็คือต้องลงมือทำเอา
เราเป็นใครมาจากไหนเราไม่รู้แหละแต่เรามาเนี่ยคือเราต้องทำตัวเหมือนเด็ก เชื่อท่านเต็ม 100%
ถ้าเราไม่อดทนเนี่ย เราก็คือไม่เห็นทุกข์ก็ไม่เห็นธรรมอะครับ
กำหนดสติค่อยๆลุกขึ้น
ฉะนั้นการสวดมนต์เป็นการ ทำให้ เป็นการรักษาโรค
ทำดีได้ดี easy life ทำดีทำง่ายแค่ใจอยากทำ